โอ้รอบบนรอบนี้รอดไหมเนี่ย โอ้เรียบร้อย
สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือสภาพการทำ quest ประจำอาทิตย์นั่นเองนะครับซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ย quest ที่ให้เราทำเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับนั่นก็คือปั่นเครื่องทั้งหมด 25 เครื่องนะครับแล้วก็ปั่นเครื่องกับเพื่อนอีก 18 เครื่องนะครับ25 เครื่องเนี่ยจะต้องเป็นลุงบินเท่านั้นนะครับเป็นคนปั่น คลิปนี้เนี่ยก็เลยทำขึ้นมานะครับเนื่องจากเราจะต้องปั่นเครื่องทั้งหมด 25 เครื่องนะบอกเลยว่าปั่นกันตาแตกนะครับแล้วสภาพจะเป็นยังไงในแต่ละ เกมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันนะครับยังไงก็ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับผม
โอ้โหเดอะเพก ฟูลแอดออนเลยมั้งเนี่ย แต่ไม่เอาล็อกเครื่องมานะ แต่ใส่เป็นฟูลแอดออนมา สุดละ ให้ตายได้จุกแมท มีไม้เล่นไหมครับ ไม่มีไม้เล่นนะ ตีไม่โดนนะ ต้องฉีกแล้ว น่าจะโดนก่อนทีนึง <laughs> ชีวิต เขาหลงฮะเขาหลงเขาอีกนิดนึงเอาเสร็จ โอเค <laughs> ไปครับเอา ไม่ใช่เจ๊คนนี้ชื่ออะไรนะ คนนี้เขามีกัดปากอะ เอ้า โดนทีเดียวตายเลยโอ้โห พอดี เงี้ยโทเทมก่อนเลย เพื่อนโดนแล้วฮะ เฮ้ยล้มเลยเหรอ ล้มไวจังครับ ล้มไหนวะน่ะ ตาบอดปะ เรียบร้อย ล้มไวจัด ด่านนี้มันเล่นได้รอบๆอะตรงกลางไม่น่าเล่นครับ เจอโอนินะ เวรกรรม เพื่อนโดนตีนะครับแล้วมันระเบิดนะ น่าจะลงห้องวีนะ เนียนได้ไหมอะ คิดว่าเนียนไหม เขากลับมา เรามีโปโลนะครับ ไปเพื่อนไป ลงตรงไหนวะเนี่ย <laughs> วิ่งเลยครับอยู่ทำไม โฮโลไทม์ไปเพื่อน อย่างเจ็บ โอเคเพื่อนโดนตีแล้วฮะ ตอนนี้เลือดไหลเป็นน้ำเลย ต้องไปให้เพื่อนรักษาก่อน ช่วยหน่อยครับ <laughs> เครื่องนี้ แย่แล้วครับ มีตู้ไหมเข้าตู้ก็ได้นี่หว่า เพื่อนไม่อยู่แล้วก็ เพื่อน โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาฮะ เข้าตู้ไป ตีนมาแล้วจาน ตีนมา วิ่งลายเดียวกันแน่เลยฮะ ไปช่วยเองนะครับ ปั่นไฟไป เพื่อนน่าจะจุกอยู่นะ ก็เลยฮิวนะครับ มาแล้วฮะ บ้านเล็กนั่นแหละ ลุมปั่นให้มันเสร็จไปเลย ขอปั่นไฟด้วยหน่อย เกมที่แล้วโดนเพื่อนทิ้งให้ตาย เหลือ3เครื่องครับ โอ้ได้แปลงร่างแล้วนะ อยู่นู่นเลยครับ อยู่นู่นเลย บ้านเล็กยังไม่เสียไม้นะ โอ้โห เรานี่โดนก่อน เครื่องจะเสร็จอยู่แล้วนิดเดียวเสียดาย เราล้มครั้งแรกฮะให้ตายไม่ได้เลยเหรียญแดง โอเคเพื่อนลงมาช่วยแล้วฮะ เร็วดิเพื่อนเพื่อนอุตส่าห์จุกอยู่ ไม่น่าทันนะฆาตกรมานะครับ <laughs> ตอนที่เพื่อนจุกอยู่ดันไปยืนอยู่ข้างหลังฮะ น่าจะโดนโซนยาวเลยพวกนี้ ดีที่เป็นเฟสแรกนะครับ น่าจะเข้าเฟส2ก็รอบนี้แหละนะ ไม่ฆาตกรอ๋อเพื่อนจุกอยู่ตรงนี้ มีโปโลไทม์ป่าวช่วยเราอะ มันบล็อก โปโลไทม์สวย ต้องฉีกที่เล่นฮะ ไล่เราหรือเปล่า ไม่ไล่เราฮะ ต้องฉีกออกจาก ที่ที่เครื่องปั่นไฟยังปั่นไม่เสร็จเข้าตู้ ตามเราหรือเปล่าเราติดโปโลนะแล้วไม่รักษาล้มนะครับ โอ้เลือดไหลพุ่งกระฉูดเลย รักษาครับอย่างไว อย่างน้อยๆถ้าไม่โดนตัวนี้แปลงร่างก็น่าจะ จุกได้สัก10 วิมั้ง ถึงมั้ง โอเค คือทำอย่างเงี้ยไม่ได้พวกแต้มแรงนะครับแต่จะเป็นได้แต้มแดงแทนนะ ฝั่งนี้เครื่องนึงครับเหลือ2เครื่อง แมทเทพตรงนี้เนี่ยจุกได้นานอยู่นะถ้าไม่โดน <laughs> หลอกนะ เดี๋ยวไว้เฟส2ครับ วิ่งกลับมา เครื่องกลางปะ เราจะ ฉีกไปช่วย เอง สายครอบฮะสายครอบอันนี้ เดี๋ยวไว้โดนไล่นะ เปิดประตูรอนะครับ ประตูนู้นเปิดเสร็จแล้วนะ มาเร็วเดี๋ยวไว้เพื่อน สวยอยู่ ฟื้นฟูสูงสุดละ เล่นมาวันนี้ทั้งวันนี่คือเกมแรกเลยนะครับที่แบบ เล่นแล้ว คือได้เล่นอะจริงๆคือมีเวลาได้เล่นนะครับมีเวลาได้ปั่นไฟมีเวลาได้ จุกได้ช่วยเพื่อนนะปกติคือ ไม่รู้บอทหรือเปล่าแบบล้มอย่างไว ไปเถอะเดี๋ยวไว้ <laughs> เดี๋ยวไว้มีย่อนะฮะ รอดสี่ครับผม ดูแต้มกันแรงหนึ่งนะ24,000ครับฆาตกรก็น่าจะได้แรงเยอะแหละ ไม่แปลกครับเดอะไว้ แรงหนึ่งเลยนะถึงว่านะครับ โอเคนะเราเจอฆาตกรไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ